สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีวันที่ 12 สิงหาเป็นวันแม่นะคะ พ้อกันอีกแล้วจ้า ช่องสาวน้อยบ้านนาจ้า วันนี้มีอะไรมาให้ดู มีอะไรมาให้ดูจ้า เจ้ากระต่ายน้อยกินอะไร เจ้ากระต่ายน้อยมื้อนี้สิบอกให้เขาเก็บทำความสะอาดถาด เจ้ากระต่ายน้อยกินอะไร เป็นยังไง แซ่บบ่ มีสองตัวเด้อจ้ะ มีสองตัวนะคะ อันนั้นตัวผู้ว่าซั่น ชื่อว่าเฮ้งว่าซั่นเขาว่า เขาเลี้ยงกระต่าย น้องอยู่นี่ล่ะเลี้ยงกระต่ายอยู่หม่องเฮ็ดงานนำกันเนาะจ้าเนาะ อันนี้ตัวแม่ ชื่อว่าหยังบ่นี่นางอันนี้ อร่อยไหม กินมักแตง มื้อนี้สิให้เขาทำความสะอาดล้าง อันนี้มันขี้มันนี่ แซ่บบ่จ๊ะแซ่บบ่ ชื่อว่าหยังบุ กิน แต่แซ่บคัก เป็นกะสิหิวหั่นตัว เขาไปเฮ็ดงานแต่เช้าเขาก็บ่สนใจเพิ่นนั่นแหละ กระต่ายน้อย เขาไปเฮ็ดงานแต่เช้าๆเขาไปแต่ ตี 4กว่าๆตี 5กว่า ทางไต้หวันมันก็แจ้งแล้วเนาะตี 5นี่ ทางบ้านเฮาก็บ่ทันได้แจ้งละ ไต้หวันมันก็แจ้งแล้ว ดูเจ้าเฮงดิชื่อว่าเฮงว่าซั่นเพิ่นว่า อร่อยไหม แต่แซ่บเนาะ มันก็ สิอยู่จั่งซี้เนี่ยเขาก็สิมีแตงมีผักบุ้งมีผักหยังเขาก็เอาให้หัวอาหารเขาก็เอาให้เด้แต่ว่าก็กินบ่ดีเท่าผักดอกกระต่าย พ้อกันอีกแล้วนะจ้าเนาะมื้อนี้ก็ทักทายกันวันแม่ ผู้ใด เฮ็ดงานอยู่ไกลกะ วิดีโอคอลหาเอา สาวน้อยก็ โทรหาแต่ วิดีโอคอลนั่นล่ะโทรหาแม่ก็ได้มื้อวานนี้ก็โทร มื้อนี้ก็โทร อยากได้หยังก็หาเอาเด้อแม่เด้อติ บ่มีเงินให้ดอกลูกสาวบ่ได้เฮ็ดงาน <laughs> ลูกสาวบ่ได้ทำงานเด้อค่ะคุณแม่ค่ะ บ่ได้เฮ็ดงาน ช่วงนี้รองานอยู่จ้ารองานอยู่ ก็เลยอยู่บ้าน ช่วงนี้รองานอยู่นะคะ ซับจาง มีแต่ความรักความห่วงใยส่งไปให้ ความรักความห่วงใย ความคิดถึง วิดีโอคอลหาเอา สำหรับวันแม่ <laughs> บ่มีหยังหลาย เงินในบัญชีก็บ่มีเนาะจ้าเนาะ เงินในบัญชีก็มีหน่อยโพดนะ แต่ว่าก็ส่งไปละเด้อเดือนนี้ ส่งไปให้แค่พอใช้ บ่ได้ใช้หนี้แต่ว่าให้แค่พอใช้เด้อ พอว่าขาดมือ ให้เท่าใดก็เอาโลด ใครก็บ่ได้เนาะแม่เนาะ ให้เท่าใดก็เอาโลด ใครก็บ่ได้ดอก มื้อนี้วันแม่เด้อจ้าเด้อ 12 สิงหา มีความรักความห่วงใยคือเก่านั่นล่ะ ความรักความคิดถึงกันตลอดเวลา เอาคลิปนี้บ่มีหยังหลาย ทักทายกันยามเช้ากับจั่งซี้แหละเนาะนี่ เบิ่งกระต่าย กระต่ายน้อย กระต่ายน้อย เจ้ากินอร่อยไหม กินหมากแตง แซ่บหลายเพิ่น ใส่สิเบิ่ง พาเบิ่งไอ้นี่ ตัวนี้ตัวผู้ ตัวนี้ตัวผู้ ไอ้เฮง ว่าซั่นเขาว่า เฮงเฮง ว่าซั่น เขาเอามาเลี้ยงแต่โดนละเด้นี่ มาเลี้ยงแต่น้อยๆ เพิ่นว่าซั่น จนว่าใหญ่ ซื้อมาตัวเท่ากำปั้นนี่ จนว่าใหญ่แล้วว่าซั่น พ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ พ้อกันใหม่ คลิปนี้สาวน้อยก็บ่มีหยัง ทักทายกัน วันแม่แห่งชาตินะคะ สุขสันต์วันแม่แห่งชาติ บ่มีหยังหลายมื้อนี้ คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่า บอกรักแม่นะคะวันนี้ ก่อนที่จะสายไป ผู้ใดมีหยังกะบอกไปเว้าไป ความรักความห่วงใยความคิดถึง รักเสมอ รักตลอด อยู่ในดวงใจตลอด คิดฮอดคือเก่า แม่นบ่ เอา เอา มันทำอะไรอ่ะ คิดฮอดคิดถึงคือเก่า พุ้น โม้ย กินแล้วเพิ่นเหยียดค้าน แม่นบ่ กินหมากแตงหน่วยบักใหญ่จนหมด สิหมดพุ้นน่ะ เห็นบ่ สิอยากกินน้ำบ่บัดนี้ สิอยากกินน้ำบ่ เอาบายบายก่อนบายบายก่อนถึงจะได้กินน้ำ พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะไผเข้ามาเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องสาวน้อยบ้านนาคือเก่าเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดเข้ามา ที่คอมเมนต์มากก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆยังคิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าล่ะ ช่วงนี้สาวน้อยก็บ่ทันได้เฮ็ดงาน ก็มีเวลาลงคลิปอยู่ แต่ว่าช่วงที่ได้เฮ็ดงานน่ะช่วงเดือนก่อน เดือนสองเดือนข้างหลังว่าหั่นโอ้ยบ่ได้มีเวลาจับโทรศัพท์เลย ถ้าว่างก็สิมาจั่งซี้ล่ะ ถ้าบ่ว่างก็บ่ได้ลงนะจ้าเนาะ พ้อกันใหม่เด้อจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย เจ้าเฮงบ๊ายบายก่อนดิเฮงบ๊ายบายก่อนมัวแต่กินบ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้ยไม่ใช่มันรู้เรื่องอยู่เหรอบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายฝากกดติดตามหนูด้วยนะคะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม นะ ฝากกดติดตามหนูด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า